กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางสนธิกำลังชุดเสือไฟและฝ่ายปกครองเดินเท้าเคาะประตูบ้านรณรงค์ชาวบ้านรอบดอยพระบาท 37 หมู่บ้านร่วมใจหยุดเผาป่าลดฝุ่น PM 2.5 โดยปฏิบัติการเชิงรุกนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางบูรณาการการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขลางบรรพตสถานีควบคุมไฟป่าเขลางพระบาททหารมณฑลทหารบกที่ 32และฝ่ายปกครองลงพื้นที่รณรงค์แบบเคาะประตูบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมืองลำปางซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่รอบดอยพระบาทพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่าซ้ำซากในทุกๆปีและมักจะลุกลามขยายวงกว้างยากต่อการเข้าดับไฟโดยเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงอันตรายของฝุ่นควันประชาสัมพันธ์สร้างแรงจูงใจให้ชาวบ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการเผามาช่วยกันสอดส่องดูแลพื้นที่ทั้งนี้จังหวัดลำปางเตรียมบังคับใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดห้ามเผาในที่โล่งแจ้งทุกชนิดตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 31 เมษายน 2569